อุ๊ย เข้ามาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coffee Shop จ้า วันนี้ค่ะทุกคน KJ พาทุกคนมา เปิดร้านกาแฟ นี่เลย ร้านกาแฟของ KJ อยู่ตรงนี้ Coffee Shop นะจ๊ะ เปิดให้บริการแล้วจ้า เชิญทุกคน เข้ามาได้ค่ะ ว้าว สวยอ่ะ อุ๊ย ดูดิ มีหลายร้านด้วย ดูร้านเรามีแค่นี้ หุย นี่ของ KJ ใช่ปะนะของอีกคนคือฝั่งนี้ เห็นปะ1 ล้าน ฝั่งตรงข้ามเรามี1 ล้าน แล้วก็ตรงนี้มี1 ล้าน เอ๋ ทำไม โอ้ฝั่งนู้นยังไม่มีเจ้าของเลย เห็นปะ ทำไมร้านกาแฟเยอะจังอ่ะ คนอื่นเขาจะมาเที่ยวร้านเราวันนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นคน เปิดร้านใหม่ใช่ปะ เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด คนถึงจะเข้าร้านเราใช่ไหม อันดับแรก ปริ้งเคาน์เตอร์0 บาทจ้า แล้วเราจะเก็บตังค์ที่ไหนอ่ะ ยังไม่มีสักบาทเลย โอ้ มีผู้จัดการคนงาน เปิดผู้จัดการด้วย ว้าว ยัง เคาน์เตอร์0 บาท ปริ้ง อุ๊ย มาแล้วจ้า เคาน์เตอร์กับเครื่องคิดตังค์ อุ๊ย ยังไม่มีตังค์อ่ะ ทำไงวะเนี่ย เมล็ดกาแฟ0 บาท ชิง ไงต่อคะ เครื่องชงกาแฟ0 บาท ว้าว ถ้าเป็นราคา0 บาทนี่คือเราได้มรดกปะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หรือว่าเราได้รับมรดกมาจากคุณย่าและคุณยาย อุ๊ย100ไม่พอค่ะ ทำไงได้อะ ปิ้ง ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งแล้วเขาให้เรามาตรงนี้ โต๊ะสำหรับ2 คน ปิ้ง อ่ะ เราเอาจุดที่มัน0 บาทก่อนนะคะทุกคน อันไหนที่ อุ๊ยอุ๊ยไม่ซื้อค่ะ ไม่ซื้อค่ะ ว้าย ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว เราจะต้องกด E กด E แล้วไงต่อคะเนี่ย กด E แล้วไงต่อแวะ E แล้วไงต่อแวะ อันนี้เอาออกไงวะเนี่ย อ๋อ เอาเมื่อกี้ขึ้นมา โอเค เราต้องอ่านใช่ปะ ต้องใช้นี้ก่อน เราต้องทำเมล็ดกาแฟก่อน ทำเมล็ดกาแฟเสร็จปั๊บ เอามาใส่เครื่อง มาใส่เครื่อง มาใส่เครื่อง เออ รอสักครู่นะคะ คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ อ่ะหยิบแล้ว เอาไปให้ลูกค้าโหต้องมาเสิร์ฟที่โต๊ะอีก โอ้โห ยากนะ ต้องเอามาเสิร์ฟทีละโต๊ะ เราต้องมีแบบ ลูกจ้างนะเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ แก้วแรกเลยนะคะ คุณเป็นลูกค้าท่านแรกของอีฉัน เชิญค่ะ ขอให้คุณกลับมาอีกรอบนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำความสะอาดขยะได้ด้วย 3.5 บาทค่ะทุกคน เว้ย มันสุดยอดมากๆเลยนะ กด E ยังไม่มีที่จะจ้างใครเลยค่ะ โอ้โห พนักงานทำความสะอาดก็ต้องจ้าง บาริสต้าก็ต้องจ้างนะอนาคต ตอนนี้เงินไม่พอค่ะ ท็อปปิ้ง โอ้โห ยังไม่มีอะไรปลดล็อกนะจ๊ะ ต้องรอค่ะ หรือว่าเราจะปลดล็อกอันนี้ก่อน เอานี้ก่อนละกัน โอเค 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 โอเคจ้ะ เอาไปก่อน อ้าว นี่มันคุณเมเลอร์นี่นะ คุณเมเลอร์เข้ามาซื้อกาแฟ KJ ด้วยอ่ะ กดไป กดแล้ว อ๋อ ลืมเม็ดกาแฟเสมอเลยเรา ใส่เครื่องจ้า ลูกค้าคนนี้ขอครีมหรอ ขอครีมด้วย ครีม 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 ตรงนี้ปะ ตรงนี้ปะ ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง ใช่หนีปะ อ่ะ ใส่ไปค่ะ ใส่ให้เขาหรือยังอะ โอเค ใส่แล้วใช่ปะ เรากดแล้วนี่เมื่อกี้นี่ ใส่ครีมลงในกาแฟโดยการลากและวาง อ้าว นะ ลาก วาง โอเค ยอดเยี่ยม ตอนนี้ออกไปจากสถานีและนำกาแฟไปให้ลูกค้าของคุณ โอเค โอเคค่ะ โอเค เชิญรับประทานค่ะ คุณเมเลอร์ อุ๊ย นี่คุณเมเลอร์ชัดๆ ถ้าเป็นเพื่อนเราเขาจะเข้ามาเล่นค่ะทุกคน แต่เขาไม่ได้เล่นนะ มันเป็นเหมือนแบบ ตัวประกอบ การแสดง <laughs> พูดอะไรของเธอ ใช่ ตัวประกอบการแสดงค่ะ เอาเมื่อกี้คือบ่ได้สักบาท เอา คือบ่ได้ค่ะ ทำความสะอาด ดิฉันอยากจะ ทำอะไรเพิ่มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาสองคนว่ะ มาสองคนว่ะ แย่แล้ว แย่แล้ว ดิฉันจะทำทันหรือเปล่า อ่ะ กดรับคำสั่ง กดรับคำสั่ง อ๋อ คุณต้องจัดการคำสั่งซื้อแรกก่อนเหรอ บ้าแล้ว กว่าจะรับคำสั่งต่อไปได้ คือยากว่ะ อันนี้ยากว่ะ ยาก ท้าทายแม่ๆ กาแฟได้แล้ว วิ เอา ยังไม่ได้ทำกาแฟให้ลูกค้า เอาคืออีหยัง เอ้า คำสั่งนี้จัดการคำสั่งอยู่แล้ว เอ้าเขาใส่ครีมเหรอ อ๋อเขาอาจจะใส่ครีมแน่ๆเลย โอเค อ่ะ ไหนลองไปดูสิ เขาได้ยัง อ๋อ โอเค เขาใส่ครีมด้วยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาใส่ครีมไม่ครีม อ่ะดู อ๋อ นี่ไงขึ้นอยู่ โอเค โอเค ใส่ครีมด้วย โอเค เข้าใจละ เมื่อกี้ KJ ก็ไม่ได้มอง โอเค ธรรมดานะจ๊ะ เราเพิ่งเล่นค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้ไปนะจ๊ะ วันนี้ก็ใส่ครีมค่ะ คุณ KJ ปิ้ง เอาปิ้ง โอเค ปิ้ง เรียบร้อยจ้า อันนี้คืออะไรอะ โอ้ยังไม่พอ น่าจะเป็นการตกแต่งต้นไม้ใช่ไหม โอ้โห ไม่อยากจะเพิ่มโต๊ะเลยอะ เพราะว่า วิไปแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ ปริง 9 บาท 79 สตางค์ค่ะ อยากได้ เดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ให้ได้100 บาท ซื้อเครื่องชงกาแฟ อุ้ยมาอีกแล้ว ลูกค้ามา โอเค ต้องทำก่อน ได้เลย ทำก็ทำค่ะ ทำทีละแก้ว เมื่อไหร่อีฉันจะรวย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็รวยค่ะ แค่นี้สิวๆ มา ได้แล้วค่ะ กาแฟของคุณได้แล้วค่ะ มันต้องจ้างพนักงานหลายตำแหน่งมากเลยนะ คนนี้ไม่มีท็อปปิ้ง ได้เลยง่ายมากค่ะ ปิง คุณเบลเลอร์เขาเข้ามากินบ่อยจังวะ โอ้ มันจะต้องมีคนรับ ออเดอร์หนึ่ง คนนี้หนึ่ง คนชงกาแฟหนึ่ง แล้วก็คนทำความสะอาดหนึ่งนะ ถ้าจะไม่ผิด โอ้โห ต้อง 100K แน่ ว่าไปแล้ว ว่าไปแล้ว แพงจังเลย จ้างพนักงานแพงจังเลย เราต้องซื้อท็อปปิ้งใช่ปะ 20 ซื้อ เอาดี อันนี้เท่าไหร่ 40 ซื้อไปก่อนค่ะทุกคน มันน่าจะเป็นการบวกเพิ่มของ กาแฟเราต่ออันนะ KJ ว่า อุ้ย ต้องอัปเกรดอีก อู้ อย่างแพง 750 บาท ไม่มี ตอนนี้มี1 บาทค่ะ อ๋อ เราต้องทำความสะอาดนะคะทุกคน ไม่งั้นลูกค้าจะไม่เข้า KJ ลืมไปเลย มาหรือยังนะ โอ้โห บ้านหลังนู้นลูกค้าเยอะมาก ไปแล้ว มาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว เชิญค่ะ เชิญค่ะ คุณลูกค้าเชิญค่ะ รับนี่เลย ว้าว ใส่น้ำตาลกับใส่ครีม ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจัดให้ค่ะ กริ๊ง ใส่ท็อปปิ้งกับน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ เอาใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ creamer ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เชิญรับประทานให้อร่อยนะคะ เราเก็บเงินเลยค่ะ ลูกค้ายังไม่เข้า ถ้าเขามา2คนเขาก็จะมาเป็นคู่ ถ้าเขามาคนเดียวก็มาคนเดียว เราต้องรีบเคลียร์โต๊ะ ลูกค้าจะได้เข้ามา กริ๊ง นี่ ได้16 บาทเลยค่ะ เห็นปะ เห็นปะ มันแพงเพราะว่ามีท็อปปิ้งนั่นเอง เราต้องเพิ่มท็อปปิ้งที่ราคาแพงขึ้น โอเคค่ะ เอ๊ะ เหมือนเม็ดกาแฟเราจะหมด แล้วหมดแล้วทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันต้องเติมเหรอ กดเติม โอ้ 7 ได้เลย มีตังค์อยู่ดีนะ มีตังค์เพิ่งได้จากลูกค้าเมื่อกี้เลย ใส่อะไรนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล1ก้อนแล้วก็ creamer นะคะ creamer ค่ะ เขาไปฉี่ โอเค มาแล้วค่ะ เป็นไงอะ รอเช็ดโต๊ะค่ะทุกคน ลูกค้าจะได้เข้าอีก เรียบร้อย โอ้โห อัปเกรดแพงนะ 50 บาทนะ มีลูกค้ามา ลูกค้ามา อุ้ยคุณเมลเลอร์เข้ามาบ่อยมากเลย โอ้ย ต้องทำอันแรกก่อนอีกแล้ว แล้วคุณจะได้กินพร้อมกันเหรอ คุณก็สั่งเมนูก่อนแล้วคุณก็ไปนั่งรอสิจ๊ะ ดิฉันจะได้ทำให้คุณ เรียบร้อย ใส่ท็อปปิ้งค่ะทุกคน ใส่นม 1 แล้วก็ creamer นะคะ ได้จ้า เราก็ต้องมาเสิร์ฟให้ก่อน เอ้า ไม่เสิร์ฟไม่ได้เหรอ อะไรแวะ อ๋อ แต่เมื่อกี้เราลากแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมมันไม่เข้า เออ โอเค เราต้องดูให้มันถูกใช่ปะ โอเคค่ะ ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ มาค่ะ คุณกินอะไรเนี่ย น้ำตาลกับ creamer นะ ได้ค่ะ อ๋อ เอาแล้วนี่นะ โอเค ทำไมเครื่องชงอ่ะ มันไม่อยู่กับใกล้ถั่ววะเนี่ย อยู่ไกลจังเลย เอ เอ วิ หมด เติม อ่ะ เติมไปแล้วค่ะ ใส่น้ำตาล1 ใส่ creamer 1 เรียบร้อยค่ะ วิ KJ ไปเหยียบมันเห็นไหมไม่ได้ตั้งใจที่จะเพิ่มต้นไม้นะแต่มันไปเหยียบไงทุกคน เออ เอาโต๊ะไปก่อนเผื่อมีลูกค้าเพิ่มมา เหยียบ ซื้อโต๊ะสำหรับ2ท่านเช็ดโต๊ะค่ะว้าวเป็นไงนะครับผม พอจะซื้ออะไรได้อีก เก้าอี้1ท่าน พืช15ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ที่อยากได้คือเนี่ยเครื่องชงกาแฟเนี่ย100แล้วก็ถั่วเหรอ ที่อันนี้น่าสนมากแต่อันนี้ต้องซื้อ เราก็จะเล่นปุ่มเขียวๆนะคะทุกคนวิอัปเกรดได้แล้วเหรออัพก็ได้50เอาอัพไปจะได้เร็วๆว้าลูกค้ามาแล้ว โอ้โหลูกค้าท่านนี้โอเคโอเคโอเคทำก่อนนะ ทำก่อนนะจ๊ะ โอ้โห โอ้กาแฟมันเร็วขึ้นค่ะทุกคนค่ะ มา ใส่ creamer นะคะลากมาค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ รับเมนูต่อจ้ะไปนั่งได้ค่ะ นั่งรอได้นะคะรออีฉันทำสักครู่นะคะ คนนี้ใส่อะไรบ้าง คนนี้ใส่น้ำตาล1ก้อน แล้วก็ creamer ค่ะ โอเคจ้ามาแล้วจ้าไม่อยากจะเหยียบปุ่มพวกนี้เลย โอเคค่ะ ท่านต่อไปค่ะรับอะไรคะ กาแฟ ใส่นมกับใส่ creamer นะคะได้ค่ะ โอเคครับ อุ้ยเครื่องชงเร็วมากอ่ะดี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 เราต้องอัพไว้ใช่ไหม ใส่นมค่ะทุกคนแล้วก็ creamer นะคะ creamer ค่ะเข้าไปค่ะ creamer นี่ลากไม่ค่อยได้เลย โอเคค่ะทำความสะอาดหน่อยจ้า อุ๊ยแป๊บเดียว100เห็นปะ ใครจะเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ อยากได้เครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยเครื่องชง มาแล้วค่ะลูกค้า รับค่ะ KJ รู้ละ KJ เอานี้ไว้ แล้วก็ใส่2จุดได้เลย น่าจะทันลูกค้าแล้วแหละ ใส่น้ำตาลนะคะ1ก้อนแล้วก็ creamer นะคะ creamer ไม่ค่อยชอบจะเข้าเลยลาก2รอบละ เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าทำความสะอาดไม่งั้นลูกค้าจะไม่เข้า สำคัญที่สุด เติมค่ะ7บาทค่ะ ทำไว้เลยจ้า มาค่ะ โอเคเราทำจากจุดนี้แล้วเราก็เอามาเติมเลย ใส่น้ำตาลใส่ creamer ค่ะเอา อุ๊ย creamer หมดเหรอ เดี๋ยวนะ เอา หมดท็อปปิ้งเอา ท็อปปิ้งหมดเอ้ย ป้าเอ้ย ซื้อ เดี๋ยวนะมันต้องซื้ออีกเหรอเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะ มันซื้อเติม เออ อ่ะ เติมไปละ โอเค พอใจยังคะ โอเค ได้แล้ว มันต้องมีการเติมด้วย โอเคเจก็ลืมไป มาแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าใส่นี้ แล้วก็ creamer นะคะ เรียบร้อยจ้า โอเค อุ้ย เห็นว่ามันเหยียบโดนอะ ชงกาแฟไว้ ชงกาแฟไว้ เอ้า ลืมเก็บโต๊ะ โอ้ ลูกค้าไม่เข้าเลยว่าแล้ว ลืมอะไร เฮ้ย ฉันเหยียบอะไรไป บ้าเอ้ย เงินหายเลย ไม่ชอบเลย ปุ่มเยอะแยะเกินไปแล้วนะ เอานี้ค่ะ วันนี้ใส่ creamer อย่างเดียว ได้จ้ะ <gasps> ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาแล้ว ดิฉันทำไม่ทัน จับได้2มือปะเนี่ย โอเค วันนี้ใส่ creamer ลงไป ปิ้ง เรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้า วันนี้รับอะไรคะเนี่ย ปั๊บ วันนี้ใส่น้ำตาล1 แล้วก็ creamer 1 โอเคค่ะ เอา อ๋ออยู่นี่ โอเค อ้าย ไม่เอา ไม่เอา เอา ยังมีอีกหนึ่งท่าน ใส่ creamer ปิ้ง สวัสดีค่ะ เอาอะไรคะ โอ้ ทำไม่ทันเลยค่ะ ปั่นไว้ค่ะ ปั่นไว้ ปั่นไว้ค่ะ เอานี้มาจ้า มาใส่ตรงนี้จ้า วันนี้รับเป็นนม นมกับ creamer โอเค รับประทานให้อร่อยนะคะ เฮียโตะค่ะ <gasps> ลูกค้าเข้ามาดิเร็วมากอะ ทำไม่ทันเลยเจ้าค่ะเอ๋ย อันนี้เป็นนม กับ creamer นะคะ ครีม โอ้ของหมดอีกแล้ว ออกจากสถานีเติมค่ะ ไปค่ะ โอ้โห ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับผมครับ อุ้ย คู่มือ ดูเหมือนว่าคุณจะคุ้นเคยกับขั้นตอนการทำกาแฟแล้ว คุณต้องการปิดใช้งานลูกศรเพื่อนำทางหรือไม่ สามารถเปลี่ยนได้ ในการตั้งค่า ใช่ ปิดใช้งาน อ่ะ ปิดใช้งานไปเลยจ้ะ เออ พอจะได้แล้วจ้ะ พอจะได้แล้วจ้ะ ชงค่ะ ชงค่ะ สงสัยเราต้องแบบว่าเพิ่มนั้นแล้วนั่นเนี่ย เราต้องเก็บเงินเพื่อจ้าง พนักงานแล้วอะ ถ้าอย่างนั้นนะไม่พอแน่นอน ไม่พออะไรล่ะ ไม่ทัน ไม่ทันแน่นอนค่ะทุกคน เข้ามาแบบว่า มารัวๆเลยอะ ไม่เอาไม่เอา ฉันรู้แล้ว ฉันเหยียบโดนไง เธอเข้าใจปะ <laughs> โอเคจ้า โอเคจ้า ลูกค้าอยู่ตรงนี้ โอเค ลูกค้าสั่งอะไร ใส่น้ำตาล1ก้อน แล้วก็ครีมเมอร์นะคะ ปิ้ง โอเค จ้างพนักงานเท่าไหร่นะ โอ้ 100K บ้าบอ ยังไม่มีเลย เฮ้ย นี่ไงบาริสต้า จ้าง โอ้ย อยากจะกรี๊ด อันนี้คือคนทำความสะอาด อุ้ย 100 เลยอ่ะ 1,000 นะทุกคน เงินเรายังไม่ถึง แต่มีพนักงานเสิร์ฟ1คนเราก็โล่งแล้วเห็นปะ เร็วปะล่ะ เร็วปะล่ะ อีได้ค่ะได้ เราควรมีสถานีเติมพิเศษเพิ่มมา เอ๊ะ ว่าแล้วเราต้องเติมให้เขานะเนี่ย อุ๊ยไม่ได้ ทำไมอะ เติม300เงินไม่ถึงอ่ะ เจ้าค่ะเอ๋ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูกค้า ลูกค้าเอาอะไรอ่ะ ทำไมเขาค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ เช็ด เช็ดทำความสะอาด ไหนดูซิ หรือว่า เอ้า มันก็เติมได้นี่ ทำไมเมื่อกี้เขาไม่เติม เขาค้าง เออ อ๋อ หมด โอเค เดี๋ยวเติมให้ค่ะ 12 บาท โอเคปะ ครีมเมอร์ไปจ้ะ เอา อ๋อ เมื่อกี้ KJ รับออเดอร์คนนี้ โอ้ ดิฉันก็งง เราต้องแบบว่า มาปั่นไว้เลยเนี่ย ปั่นไว้ ปั่นไว้ ปั่นช่วยเขาเพราะว่ามันช้านะคะ อีฉันจะเอากาแฟใส่โหลให้ ใส่เครื่องให้แล้วกันนะ วันนี้เอานมนะจ๊ะ แล้วก็ครีมเมอร์ค่ะ ปิ้ง ทำ <gasps> ความสะอาดเยอะมาก ว้าว ที่ทำความสะอาด40 บาท ดีใจจัง ดีใจจัง เจเพิ่มตรงนี้ก่อน ที่เติมครีม ต้องอย่างนี้สิครับผม แล้วเราจะต้องแบบว่าอยากได้เครื่องชงกาแฟเพิ่มตรงนี้อีกเหรอ อุ๊ย อันนี้หมด เติมไป โอ้โห เขาเติมเองไม่ได้ด้วยนะจ๊ะ นี่น่าล่ะ มันเลยมีการจ้างผู้จัดการคนงานไง อุ๊ย เมื่อกี้อยู่เฉยก็เปลี่ยนเองเลย เมื่อกี้ฉันหลงไปทำอะไรมัน บ้าไปแล้ว โอ้ 2,000 น่ะ สงสัยตอนนี้คนเดิมก่อนนะเนี่ย อัปเกรดได้ด้วย อัปเกรดด้วย100 ยังไม่ถึง โอเค โอเค ว้าว แค่ EP เดียวก็ตื่นเต้นแล้วจ้ะทุกคนค่ะ ดูสิ นี่คือร้านกาแฟของเรา EP แรกนะจ๊ะทุกคน เป็นยังไงบ้างเธอ สำหรับ EP นี้ KJ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วละกันนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้า สำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย